แม่นไปแล้วนะครับ พี่บีมตอนนี้แม่นไปแล้วนะครับ
Level up
<laughs> คือ
level up เป็น skill
พี่พี่ดูเลยว่าความแม่นน่ะไอ้บีมมันแม่นจริงๆแม่นแม่นกว่าเดิมเยอะ
level up
ตั้งแต่อาจารย์เต้าที่มาสอนไปนะครับ มาสอนได้ประมาณเดือนเดือนกว่านะบีมนะ
ไม่ถึงเดือนเลย
เออประมาณนั้นนะพอพอสอนปุ๊บนะครับเก่งปั๊บเลย
สอนง่ายใช่ไหม
อ่าสอนเข้าใจง่ายครับ <coughs> แล้วก็เขาให้ฝึกแทงบ่อยบีมมันก็เรียกว่าไม่ทำงานเลยอะ มาฝึกแทงไม่ทำงานเลยนะเลิกกลายเป็นนักสนุกไปเลย ออกเดินสายนะครับ
ได้ไปแข่งกับมั้ง
อ่ากลายเป็นออกเดินสายเลย ตอนนี้ ดีไม่ดี จัดให้ไปเดินสายบ่อยนะครับบ้านช่างน้อยนะครับถ้าเม็ดยี่บีมันสู้ทั้งคืนนะ <laughs> ดู ก็ให้ไปเก็บประสบการณ์ด้วยนะครับเราเอาไว้ แต่เรายังแค้นอยู่กับไอ้น้องเคิร์กคนเดียวนะโอ้กินเราไปไม่มาให้แก้เลยนะครับ กินแล้วเงียบกิ๊บเลย <coughs> ไม่ยอมให้มาแก้มือเลยนะครับตอนนี้บีมแม่นแล้ว อ้าวแก้ว อาว่างดแรงแดง <laughs> ขาวลงรู้อยู่เป็นประจำนะครับ บีมบอกหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย บอกลุงหยกไม่ต้องเป็นทุนนะครับวันนี้บีมขอใส่ใส่เป็นทุนตัวเองนะฮะ
อืมตายแล้ว
เอาแล้วนะครับ
โอ้ยัง
โอ้ลูกนี้นะครับดูเขาจะต้องกินดำหรือเปล่า จะกินชมพู ดำหรือชมพูครับ โอ้โหเตะดำออกไปกินซะด้วยนะแต่เขาไม่น่าจะรีดเป็นนะครับ <laughs> ต้องเจ้าบ้านนะครับถึงจะยิงได้นะครับลูกนี้ โอ้โหเอาเหมือนกันเว้ย หรือจะเป็นมือเดินสายปลอมตัวมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
สายไฟอะครับ
<laughs> โหมาจากท่าปลานะครับอำเภอท่าปลาถือไกลอะลิบเลย
นี่ครับไม่ดีประโยชน์อ่า
อ่ามือเดินสายมือเดินสายแบบนี้บีมร้องหวานเจี๊ยบ
แดงยัง
ไงบีมได้ไหม
แดง เมื่อกี้เขาเสียเขาสองเม็ด
อ๋อเดี๋ยว
แดงได้สองเม็ด
เลือกไป
ดูเทคนิคการการการอะไรของบีมนะครับช่วงนี้ ดูดิ
มีสูงตัวแล้ว
อันนี้อันนี้เนี่ยบิน
คือ
เฮ้ยอย่าบัง
คือ คือดีจัดนะครับบีม
เรื่องฟังเย็นเลย
คือดีจัดนะครับตอนนี้คือแบบ คือเล่นดีอะนะ คือเราจะพัฒนาฝีมือนะครับเผื่อเราจะสู้ออมดาราได้เดี๋ยวจะส่งไอ้บีมไปสู้เลย <laughs> กำลังเดี๋ยวให้ไปเก็บประสบการณ์บ้านช่างน้อยสัก ซุ่มซ้อมสักหนึ่งเดือนนะ ให้แต่บีมมันกันไม่ค่อยได้ไงแต่แม่นนะแม่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ความแม่นเลยนะครับถ้าอากันไม่ดีอะโดนแน่ อ้าวเจอประหาร
เออ อาหารเลย
อ้าว ส่งไปลงหลุมหนึ่ง ไปกลางรูที่หนึ่งกลางรูที่หนึ่ง เล่นได้หรือเปล่านะครับเขียวเขียว ได้ไหม ได้นะครับโอ้พยักหน้าแล้ว บีมสิทธิ์จานเต้าว่าไง ลงอีกแล้วประหารลูกที่สอง ฮะได้ดูอาหน่อยนะครับตอนนี้นางเท้าแขนไม่ได้ครับ โอ้ยหมดแรง โอ้ยประหารลูกที่สาม โอ้โหเหลือเกินจริงๆนะครับเจ้าบีมเราวันนี้ นะเหลือเกินจริงๆนะครับ ไม่มีความกดดันนะครับ โอ้ย ตัว สนุกตัวเอง สนุกตัวเองแบบนี้นะครับ แหมจังหวะพี่จากท่าปลามาเจอบีมตอน
แม่นด้วยอะ
ตอนแม่นพอดีเลย แกไม่ถูกนะครับลุงง่ายๆ
เดี๋ยวสอบเดี๋ยวสอบ
ถ้ามาก่อนหน้านี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่แม่นนะเพิ่งจะมาแม่น เข้าเหลี่ยมเข้าอะไรได้หมดนะครับ โอ้โหเจอเขียวนะครับ ไม่เจออ๋อเจอเหลืองนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อน
เพราะต้องทำตัว
เชียวเชียว
เอาเขียวนะครับ ไปถึงเบ้าครับ
แรงเกิน
ดำบังอแรงเกินโห แรงเกินนะครับลิฟเลยนะครับโอ้มือเดินสายเรา <laughs> นี่มือเดินสายจาก
สายไฟครับ
มือเดินสายนะครับเป็นสายไฟนะครับจากท่าปลา
สายไฟครับ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยไม่ บีมบอกหวานเจี๊ยบ <laughs> อ่ามือเดินสายไฟเราก็ยังเล่นไปยังพอยิงได้นะครับมีแต่อา มีแต่อาผมเนี่ย <laughs> หมดแรงแดงเลย อ่ะมือเดินสายก็ยังพอยังพออยู่ได้นะครับโอ้ แต่อาเรานี่แย่เลยนะครับตอนนี้โดนบีบกระซวกหนักครับ เอาละ ตีนี้แหละ แหมมองเหลืองนะครับสายตาโฉบโฉบไปที่เหลืองนะเมื่อกี้เห็นนะครับ สายตาโฉบไปที่เหลือง โอ้ แหมสายตาโฉบไปที่แดงอีกแล้ว
ฝนยังตกเยอรมันได้อะ
ตกได้เหรอ
สี่หนึ่ง
โอ้โหได้เปล่าได้ครับพอดี
มา เยอรมัน
กิน กิน โอ้กินนะครับกินหน้ากว้างครับพอดีนะครับกินหน้ากว้างไว้ก่อนอะไรก็ได้
เขาโกรธผมแล้ว เขาโกรธผมแล้ว
เริ่มโมโหอ้าวเริ่มโมโหแล้ว
เขาโกรธผมแล้ว
หลังจากที่โดนไปยับยุยี่เลยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา หรือว่าตอนแรกเขาจะอ่อยเราอยู่หรือเปล่านะครับทำตัวเสด็จเลยดูนะครับว่าตัวลูกนี้จะเป็นยังไง ว่าตัวลูกนี้จะเป็นยังไง <laughs> เริ่มยุ่งแล้วครับทีนี้
เออดีอะโดน
เริ่มยุ่งแล้วครับ โอ้โห บีม โอ้กันนะครับ กันสวยกันสวยกันสวย
ไม่เสีย
โอ้โห แม่เกือบจะเท่อยู่แล้วอะ
เกือบจะเท่
โอ้โห เกือบจะเท่อยู่แล้วนะครับแหกโค้งซะก่อน
ดียังโดน
เฮ้ยเรียบร้อย
เราอะเรียบร้อย
โอ้โห มือเดินสายไฟแล้วก็ยังแน่นอนนะครับ มือเดินสายของเรา เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังยิ้มได้ตลอดนะครับเพราะว่าตอดเรื่อยนะครับ <laughs> มีมีอาคนเดียวนะครับที่โดน ที่โดนแย่นะครับ
มีทุกรูปแบบ ลงเหลี่ยมแทงโดด
โอ้ย ส่วนใหญ่จะลงหลุมนะครับ บีมสนุก
เห็น นะ เห็นเลย จริงๆก็เห็นเห็น
ไม่เห็นหรอก
ขาวแต่ขาวจะไปทางไหน
เออถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาแทงก็ข่าวลงรูได้
เห็นเกือบเต็มใบแล้ว
นะ
ยิงไม่โดน
เห็นเหรอ
ครึ่งใบอะ ไอ้ดินยิงอ่ะ
บีมยิงเอา
เห็นไหม
เออเออ
ดูตัวยิงไม่โดน
เออใช่ บีมยิงนะครับ โอ้ยบีม
ยังไงเราก็ไม่โดนอยู่แล้ว
บีมตาบางเนี่ยบีมสิทธิ์อาจารย์เต้า วัวเรียบร้อยเนี่ยไปหลอกอาเขาบอกว่าเห็นเห็นเห็นอย่าไปหลงกลมัน
ไป
อย่าไปหลงกลมัน มันก็หลอกมันมันอย่างนั้นแหละ แม่งแต่ทีเมื่อคืนแม่งเห็นแม่งมินเดียวบอกเห็นโอ้ยบีมมึงเหลี่ยมเหลื่อมไม่มีเลย
ยิงครึ่งลูกนะบินนะครึ่งลูกอะ แต่มัน
เจอแล้วนะครับมือเดินสายเราเปิดมือแล้วนะครับ
เออ
ฝีมือพอกันหมดนะครับเล่นได้ทั้งคืนนะครับ แต่ดูแล้วไอ้เบมก็จะนะ เป็นไอ้เจ้าบ้านนะนะมีเหลี่ยมเหลี่ยมโต๊ะนิดนึง ดูดูการกันโอ้โหเดี๋ยวนี้นะครับ กันแบบนี้
ตรงๆเลย
เอาว่าเบมลูกเนี้ย ลูกนี้ต้องเอาแล้ว ลูกนี้ต้องเอาแล้ว เบมโอ้โห ไหลหมูกไหลกระดูกกระเดี่ยวโอ้ยิงเข้าไปแบบหายวาบไปเลยนะครับ กันโอ้ยเล่นละเอียดเย็บ นะใครจะสู้ได้นะครับ ไอ้บีมนี่คือโนสองของประเทศไทยนะครับลุงหยกคือโนหนึ่ง ไอ้บีมนี่โนสองของประเทศไทย เรียบร้อย มือเดินสายเราเริ่มหวั่นไหวแล้วนะครับ เบิ้ลเลย ง่ายๆนี่โนสองของประเทศไทยนะครับ ลุงหยกคือโนหนึ่งโนหนึ่งทุกวงการ เรียบร้อย เรียบร้อยแจ๋วเลย
เห็นจอ
พี่ติมไหมพี่โอ
ฮะ
พี่ติมอะ
กูกระเบื้องอยู่นั่นนะ
นะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ใครไปจูงควายเดียว
ตรงไหนอะ
นู่นในไว้ชิวเองเอามาตัวเดียว
ใครไปส่งผมเนาะ จะให้เมียผมไปส่งผมจูงมาก็ได้
เอามาตัวเดียวนะ
ตัวไหน
อีเผือกอะ
อ๋อตัว
ตัวแม่มันนะ
ควายเผือกเหรอ
เออ แล้วแล้วแล้วคอกเราเสร็จยัง
ไม่รู้เห็นมีผ้าทางมันอยู่ข้างในนู่นนะ
เออหรือไปดูคอกกันดีกว่ามั้ง
เอาควายเผือกมาเหรอ
เออ
ใส่ใส่ปุ๋ยแล้วก็เสือตุ้มเลย
เออ
อันนั้นเดี๋ยวผมเอาไปนะผ้าเก่านะ
เออ
เอาไปปูไก่
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปปู เดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
เนี่ยผ้าผืนเก่าเนี่ยฝุ่นเป็นเคอะๆเนี่ย
เฮ้ยเผื่อไว้ไปทำในที่ บังแดด
หนังแดดจะเอาฝืนไปสองก็
โน่นปืนปืนสิบสอง
ฝืนเออมา
บวบ
นู่นน่ะ
เตอร์รถ
บวบบวบ
ปืนนู่นน่ะปืนใหญ่พี่หรอก
เราแทงนะ
เอาเฮ้ยมันแทงไม่ลงนะ โอ้โหให้เกียรตินะครับลูกนี้โอ้เอาแล้วนะครับมือเดินสายแล้วแบงค์ม่วงเริ่มจะกระจุยแล้วนะครับตอนนี้
งั้นเดี๋ยวผมเดินไปดูนู่นก่อน
โอ้ <laughs> ไปดูดิว่าเสร็จเปล่า กี่เปอร์เซ็นต์วิเคราะห์ด้วยยุงเข้าได้เปล่าอะครับ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นพี่บวกพี่บีมนะครับบวกรัวๆนะครับอ่านะครับเราขึ้นเกมใหม่นะครับดูนะครับ
เอาดูนะ เป็นม่วงกระจายแล้วครับ
ว่าเกมนี้พี่บีมจะเป็นยังไง เกมนี้พี่บีมจะเป็นแบบไหน
เออ เป็นม่วงกระจายแล้วครับบอกครับ
<laughs> แบงค์ม่วงแบงค์ม่วงจากทีมท่าปลากระจุยแล้วนะครับ
เบิร์ด อย่างนี้หก
โอ้ยเอาอีกแล้วอันนี้นะครับมือเดินสายจากท่าปลานะครับโอ้
ตัว โดนบีบีไปช่วงแล้วครับ
เดิน
เงินแบงค์ร้อย
เดินสายมาจากท่าปลาครับสองกับสองร้อยโลนะร้อยกว่าโล
ไปหมดแล้ว
โอ้โหกลางหมู่กลางรู อ่า
ยืมเด้อยืม
เออ
เออสี่สิบ แปด
โอ้
เฮ้ยพอร้อยนึงพอดียืม ร้อยนึงพอดีทอนสี่ร้อยมีไหมทางทางนั้นได้แสนนึง โอเคไหม
ดูนะครับ
อืมทางแสนนึง จองเลยไหมนะ ทาง
อ่าอ่าอ่า
แสนนึง
ไปดูนะครับ กึ่งยิงกึ่งกันนะครับ โอ้โห เอาอีกแก้ว โอ้ย สลัดหัวเลยนะครับลงเขาเขาลงหลุมบ่อยจริงๆแตกแดงแตกแดงหรือเปล่าแตกแดงหรือเปล่า มา แตกแดงหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห เกือบนะครับ ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย นานๆฉะบ้างนะครับถ้าไม่ฉะเลยอะเสร็จ บีมนะครับโนสองของประเทศไทยนะครับบีม บีมนี่คือโนสองลุงหยกคือโนหนึ่งนะครับของประเทศไทย อันนี้ครับมือเดินสายมาจากท่าปลานะครับกะจะมาฉะพี่บีมนะครับเข้าทำเสือแต่โดนโอ้โหเอาวะ
เอาไปซ้อนก่อนไหม
เอาวะ
นะ
เอาไปซ้อนก่อนไหม
ไม่
มีอยู่มี
เขาไม่เออ
เดี๋ยวกี้แบงค์ห้าร้อยมาไม่มีทอน
โอ้โหเอาแล้ว เบอร์เดินสายนะครับ
ก็ให้เขาเอวด้วยก็ได้
ครับ <laughs> โอ้เอาแล้วเบมไอปี้ก็มั่งโอ้โหมาจากท่าป่าเกือบสองร้อยกิโลอ่ะ
บีมจะล่อ
<laughs> เกือบสองร้อยโลนะครับร้อยกิโลนะครับ มา ไอ้ไอ้บีม โอ้โห เอาแล้วเปิดมือแล้วครับที่แล้วแล้วมาแกล้งยิงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะดู อ่าแบงค์ร้อยแบงค์แบงค์ม่วงไม่กระจุยเลยนะครับแบงค์ม่วงคืนสู่หลัง แบงค์ม่วงคืนสู่หลัง <laughs> แบงค์แดงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ อย่าทำคอโอ้โห อะไรวะเอาเราเริ่มเปิดมืออะไรทีเนี้ย แทงทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับ แทงทั้งมือขวามือซ้ายเลยนะครับมือเดินสายจากท่าปลาโอ้ทำไมแม่นจริงนะครับ
จริงนะครับ
ไม่กล้ามานะครับโอ้แต่ร้อยกิโลอะเฉพาะค่าน้ำมันก็สี่ร้อยอะนี่ขี่มา ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันสี่ร้อยนะครับ ถ้าไม่แน่จริงถ้าไม่ถ้าไม่แน่จริงนะครับไม่กล้านะครับขนาดเขาก็รู้นะพี่บีมนี่โนสองของประเทศไทยนะครับ
โดนสองไปโม้ใหญ่เลยกู
เฮ้ยแล้วพี่โนหนึ่งอะ
ไปออกแนวโนเองโนไปซะแล้ว
พี่โนหนึ่งประเทศไทยเองโนให้เองเป็นโนสอง
พี่พี่ก่อน นิดเดียว
เดี๋ยวเตรียมดูนะครับเม็ดสองร้อยนะครับ เดี๋ยวจะฉากกับเพื่อนทั้งสองตา เดี๋ยวจัดเม็ดเม็ดสองเลยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ฟอร์มให้ดูครับทั้งสองตา
โอ้พี่บีมเริ่มกัน้แล้วครับ
โอ กันครับตีกันเริ่มระแวงแล้วตอนนี้
เริ่มระแวงครับเริ่มเริ่ม
<laughs> เจอ อ้าวลงครับ
โอ้โห
ไม่เห็นนะครับเห็นหรือเปล่า เจอชุดตะกี้ไปเริ่มระแวงนะครับพี่บีม
เริ่มระแวงแล้วครับพี่
เรียบร้อย โรงเรียนจีนอย่างเงี้ย เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ใบม่วงจะปิวเลยครับ
<laughs>
เห็นแค่นั้น
โอ้โห
โอ้ย
ลูกนี้นี่ลูก
ดอเลยอะ
ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพิ่งเคยเห็นนะบินไปขาด
เออ
มีแต่จำนี่เลย
ทำให้อาเริ่มได้ใจนะครับลูกนี้จะทำยังไง ทำยังไงกลางรูไปเลยเอาแล้วโดนแล้วจะโดนแล้วกลับมาได้ใจนะครับตอนนี้
กำลังใจมาหน่อย
อาก็จะใช้ ใช้เลสนะครับ เหินโอ้โหมีท่าเหินเวหาด้วยนะครับ <laughs> แม่อย่างเด้เลยอ่ะ
อยากเท่แต่ไม่ลง
อย่างเด้เลยแต่ไม่ลง <laughs> อืม
เออง่ายๆ
ลูกเหินโอ้ยเอาแล้ว
โดนซะ
อย่าทำให้บีมโมโห นี่เหรอท่าเหินเวหาเหรอเหินเวหาใช่ไหมกระซวกเข้าไป <laughs> โอ้โหไม่พอเยอะเลยนะครับลูกนี้
หายกันหายกัน
ไม่พอเยอะเลยนะครับ
ไม่มีข่าว
อันนี้มือเดินสายจากท่าปลาเรามาแล้วจดจดจ้องจ้อง
จะต้องจ้อง
จดจดจ้องจ้องนะครับ โอ้โหไม่โดนหมูกบอกคำตรง <laughs> ให้แค่เสียวๆ บีมว่าไง บีมว่ายังไง เออการลูกนี้ วางนุกเข้าไปด้วยเลยนะครับโอ้ โอ้น่าจะเด้งมานะอาจจะเห็นนะครับเห็นนะครับ แม่นึกว่าวางนุกนะครับโอ้โหโหดจัด ฮะ โอ้ดีนะดีนะว่ากิ๊กอะ
เดี๋ยวกี้ก็เหมาะแล้วนะ
ถ้าไม่กิ๊กนี่ถ้าไม่กิ๊กนี่เหมาะเจาะโว้ยเดินยิ้มไปเลยนะครับตอนนี้เอาแล้ว
ขอมั่งนะ
ขอมั่งนะ หาบอกขอมั่งนะขอมั่งนะ
นี่
เอาแก้วขาวอะขาวดูขาวโอ้ยลืมดูขาว พอเงยหน้าขึ้นมาเมื่อกี้โอ้ยร้อง แหม ดูแต่ดูแต่ช็อกนะครับลืมดูขาว หลอกโอ้ยเลยอะ มีมาโน ตัวธรรมชาติ โอ้โห บีมเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วหลังจากที่โดนหมู่บ้านท่าปลาขย่มไป สามสี่ชุดนะครับเฝไปเลย
ไม่แมนไปแล้ว
โอ้ขาวเยอะ
โอ้โหอ้าวขาว
ช็อก
โอ้โห โอ้โหแล้วก็ฟุกบ่อยด้วยนะฟุกสองสามหน
อ้าว
เอาแล้วบีไหมเนาะเห็นกระซวกเข้าไปเขาก็เสียเหลี่ยมแล้วกินเนื้อสองสามชุดอาก็เสียเหลี่ยมวันนี้อาเสียเหลี่ยมเพิ่งมาเนี่ย ตอนแรกเสียเหลี่ยมไปแล้วนะครับ เอายา เกือบมิลเดียว
หายกันได้ไหม เออ
เมื่อกี้อาก็เริ่มเสียเหลี่ยมไปเลยครับวันนี้เหลี่ยมเริ่มกลับมาแล้วนะครับ โอ้โหเอาแล้วขย่มเข้าไป เราต้องขย่มนะครับ โอ้โห โนสองของหมู่บ้านเออไม่ใช่ของประเทศนะครับพูดผิด โนผมอะโนหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ
แปดสิบแล้วก็อีกยี่สิบ
เอาแล้วแบงค์ม่วง
แบงค์ม่วงกระจายแล้วครับ
แบงค์ม่วงกระจาย แบงค์ม่วงกระจาย กระจายแล้วหนึ่ง นะครับ อี พี นี้จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่เดี๋ยวพี่ดูใหม่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมลงสนามนะครับเดี๋ยวขอ ซัดกับเพื่อนนะครับเม็ดหนองใบแดงสักสองเกมนะครับโชว์โชว์ไปเลยโชว์ความมั่น
มีทอนเท่าไหร่ร้อยนึง